กลับมาเกาะติดข่าวดังในประเทศไทยครับ ว้าแดงถึงเส้นตาย ทหารไทยรอสัญญาณ หากตุกติกพร้อมเคลื่อนพล ขอบคุณข่าวจาก ท็อปนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ แหล่งข่าวกองทัพภาคสามยันต้องจับตาว้าแดงถอนกำลังทหารออกจากชายแดนไทยหรือไม่ หลังมีข่าวลือสะพัดเจรจาลับยอมถอยแต่ขอเวลาสามเดือน และแล้วก็มาถึงวันเดดไลน์ที่ไทยขีดเส้นตายให้กลุ่มว้าแดงถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ชายแดนภายใน สามสิบ วัน ซึ่งครบกำหนดในวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่ากลุ่มว้าแดงจะถอนกำลังตามที่ได้ตกลงไว้กับไทยหรือไม่ ถ้าหากไม่มีการถอนกำลังไทยจะทำอย่างไร ล่าสุดแหล่งข่าวจากกองทัพภาคที่สามเปิดเผยถึงความคืบหน้าในเรื่องดังกล่าวว่าที่ผ่านมาเราได้มีการเจรจากับกลุ่มว้าแดงเพื่อให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ชายแดนไทยบริเวณอำเภอแม่ปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือว่ามีสัญญาณที่ดีเนื่องจากกลุ่มว้าแดงรับปากว่าจะถอนกำลังออกจากชายแดนไทยในวันที่ สิบแปด ธันวาคม แต่เนื่องจากมีการรุกล้ำเข้ามาตั้งฐานทัพมากถึง แปดถึงสิบ จุด ซึ่งแต่ละจุดมีการติดตั้งยุทโธปกรณ์เอาไว้ ทำให้การถอนกำลังอาจเกิดความล่าช้า แต่ยืนยันว่าหากในวันนี้ทางกลุ่มว้าแดงยังไม่มีการขยับตามที่ตกลงกันไว้ ฝั่งเราจะมีการเคลื่อนกำลังเข้าไปกดดันให้มีการถอนกำลังอย่างแน่นอน ซึ่งต้องรอดูว่าในวันนี้ทางกลุ่มว้าแดงจะมีการขยับตามที่ตกลงกันไว้หรือไม่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีข้อมูลอัปเดตมาจากช่อง YouTube ของคุณวาสนานานุ่วม สื่อมวลชนสายทหาร ระบุว่าการสู้รบไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ แม้ว่าจะเป็นกองกำลังไม่ใช่รัฐ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างทหารไทยที่อยู่ชายแดนกับว้าแดง รวมถึงรัฐบาลพม่าก็ยังคงเป็นไปด้วยดี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงจบแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย คือว้าจะยอมถอยออกไปจากพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ว่าเป็นเขตแดนของไทยจะไม่มีการสู้รบกัน ไม่ใช่เพราะไทยกลัวว้า แต่เพราะว้าเป็นแค่กองกำลังไม่ใช่รัฐหรือประเทศที่จะมีศักยภาพจะมาสู้ทหารบกของไทย และไทยก็ไม่อยากจะได้ชื่อว่ารังแกชนกลุ่มน้อย เพราะเมื่อเทียบกันฝ่ายไทยเหนือกว่าอยู่แล้ว ที่ผ่านมาด้วยความรอมชอมและความใจดีของทหารไทย จึงทำให้ว้าแดงค่อยๆกระเถิบคืบคลาน ขยายการตั้งฐานปฏิบัติจนล้ำเข้ามาเกินงาม โดยเฉพาะบริเวณแนวดอยหัวม้าที่ล้ำเข้ามาถึง สองร้อยห้าสิบ เมตร จนฝ่ายทหารไทยเห็นว่าหากยังนิ่งเฉยไม่มีการประท้วง ก็จะมีการอ้างสิทธิ์ไปเรื่อยทางกองทัพภาคที่สามจึงมีการส่งหนังสือประท้วงในระดับชายแดนท้องถิ่นหรือ ที บี ซี ไปหลายครั้งแล้ว และประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศด้วย การเตือนให้ว้าถอยออกไปไม่ใช่ครั้งแรกแต่แน่นอนว่ามีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมครั้งนี้ดูไทยเอาจริงโดยเฉพาะเมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารบกท่ามกลางกระแสข่าวลือว่ามีการกระซิบมาจากฝ่ายสหรัฐอเมริกาหรือไม่แต่หน่วยความมั่นคงของไทยยืนยันว่าสหรัฐไม่ได้เข้ามามีบทบาทเรื่องนี้โดยตรงแต่ในเชิงยุทธศาสตร์แล้วกองทัพไทยเองก็ต้องมองภาพรวมในมิติของมหาอำนาจทั้งสหรัฐและจีนที่พยายามเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะกลุ่มว้าที่ได้รับการสนับสนุนทั้งจากรัฐบาลทหารพม่าและจีนด้วยดังนั้นในภาพรวมของความสัมพันธ์ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ของไทยพม่าและกลเกมมหาอำนาจของจีนและสหรัฐมีส่วนต่อความเป็นไปของปัญหาชายแดนระหว่างไทยพม่าหรือแม้แต่กลุ่มว้าแดงรวมถึงชนกลุ่มน้อยต่างๆทั้งสิ้นแต่ในเชิงความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพไทยกับรัฐบาลทหารพม่าหรือจีนก็ยังพูดคุยกันได้ดังนั้นกรณีว้าแดงนี้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วจนในที่สุดได้ข้อตกลงคือทางฝ่ายว้าจะยอมถอนและถอยกำลังที่ตั้งฐานทหารของว้าบริเวณแนวดอยหัวม้าออกไปอยู่ในฝั่งของพม่าตามที่ไทยได้ประท้วงไปแต่ไม่ใช่แค่นั้นเพราะมีข้อตกลงลับเกิดขึ้นด้วยคือว้าแดงจะค่อยๆถอยออกไปและรื้อถอนฐานทหารที่ล้ำแดนโดยขอเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนเพื่อให้เป็นการถอยอย่างมีเชิงเพราะไม่เช่นนั้นแล้วทางฝ่ายว้าเองก็อาจจะเสียฟอร์มที่ยอมถอยให้ทหารไทยในครั้งนี้ว้าแดงเป็นฝ่ายที่จะต้องยอมเพราะแม้ว้าอาจอยากสู้แต่ถ้าจีนไม่หนุนเพราะยุทธศาสตร์ในเวลานี้อาจยังไม่ถึงขั้นที่จีนจะต้องหนุนว้าให้สู้กับไทยเพราะยังไม่มีประโยชน์จากไทยซึ่งเรื่องนี้ตัวแทนกองทัพบกกองทัพภาคที่สามและฝ่ายความมั่นคงของไทยได้มีการเจรจากับทั้งผู้นำว้าผู้นำพม่าและฝ่ายจีนเรียบร้อยแล้วและในเร็วๆนี้ก็จะมีการพบปะกันระหว่างไทยและพม่าเพื่อหารือความร่วมมือด้านชายแดนเรื่องการปราบปรามยาเสพติดและความมั่นคงด้านชายแดนซึ่งก็อาจจะรวมถึงเรื่องที่เรือรบพม่ายิงเรือประมงไทยและยังจับลูกเรือที่เป็นคนไทยที่ยังรอการปล่อยตัวขณะเดียวกันก็จะมีการคุยเรื่องว้าแดงด้วยเราจะเห็นได้ว่าในห้วงไม่กี่วันที่ผ่านมาการฝึกการใช้กำลังทางอากาศทางยุทธวิธีของกองทัพอากาศที่สนามฝึกชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีที่แม้จะเป็นการฝึกตามวงรบที่มีเป็นประจำทุกปีแต่ปีนี้ก็มีการสื่อสัญญาณในรูปแบบของการฝึกโดยการใช้เครื่องบินรบทั้ง เอฟ สิบหก Gripen Alpha Jet เอฟ ไฟว์ ในการบินลาดตระเวนรบและการใช้อาวุธโดยเฉพาะระเบิดขนาด ห้าร้อย ปอนด์ที่นักบินกองทัพอากาศสามารถทิ้งลงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำจนมีการคาดการณ์กันว่าภาพทั้งหมดนี้ต้องการสื่อสารไปยังว้าแดงให้เห็นแสนยานุภาพด้วยหรืออาจจะตีความได้ว่าเหมือนจะเป็นการตั้งใจแสดงศักยภาพให้ทางฝ่ายว้าแดงได้ดูอีกทั้งใน Press Release ของกองทัพอากาศมีการตบท้ายด้วยว่ากองทัพอากาศจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยการรักษาอธิปไตยและความสงบเรียบร้อยของประเทศอย่างเต็มที่การฝึกของกองทัพอากาศในวันนั้นนอกจากจะเน้นเรื่องของทางบกแล้วยังมีการฝึกในส่วนของเครื่องบินกริพเพนที่บินลาดตระเวนปฏิบัติการทางทะเล ซึ่งก็ถูกตีความว่าเป็นการส่งสัญญาณไปยังชายแดนด้านตะวันออกหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามในสถานการณ์และยุคปัจจุบันคงไม่มีใครอยากใช้กำลังห้ำหั่นกันคงเลือกวิธีการเจรจาแบบสันติวิธีที่ถือเป็นหลักสากลโดยเฉพาะประเทศไทยเพื่อไม่ให้ถูกมองว่าเรารังแกกองกำลังชนกลุ่มน้อยแม้ว่าว้าแดงจะได้ชื่อว่าเป็นกองกำลังที่เข้มแข็งมากที่สุดกองกำลังหนึ่งก็ตามทั้งนี้แม้จะตกลงกันได้ว่าว้ายอมถอนออกไปโดยขอเวลา สามถึงสี่ เดือนแต่ไทยเองก็ต้องไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ที่มหาอำนาจเริ่มคืบคลานเข้ามาทั้งฝั่งไทยเองและฝั่งพม่าและอาจต้องมองกันยาวๆว่าหากรัฐบาลทหารพม่าต้องแอบอ่อนแอลงไปกว่านี้จีนที่เป็น backup อยู่เบื้องหลังจะเลือกแผนใดเพื่อคุมพื้นที่นี้ไว้โดยเฉพาะการเลือกเสริมศักยภาพให้กองกำลังว้าแดงแบบเต็มรูปแบบเพื่อมาทดแทนความแข็งแกร่งของรัฐบาลทหารพม่าอีกทั้งต้องรอดูบทบาทของสหรัฐที่ผ่านมาทางกลุ่มอาเซียนที่ก่อนหน้านี้หวังให้ไทยเป็นคนกลางในการแก้ปัญหาความไม่สงบในพม่าแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าขณะเดียวกันตอนนี้ต้องจับตามาเลเซียกับบทบาทประธานอาเซียนที่จะมาเล่นบทนำในเรื่องนี้รวมถึงบทบาทของอินเดียที่พยายามเข้ามาในพม่ามากขึ้นเรียกได้ว่าปัญหาความมั่นคงและปัญหารอบบ้านไม่อาจกระพริบตาได้เลยและกองทัพกับฝ่ายความมั่นคงก็ต้องการรัฐบาลและรองนายกฝ่ายความมั่นคงที่แข็งแกร่งและพร้อม support ฝ่ายความมั่นคงและกองทัพอย่างเข้าใจและมีจุดยืนที่ชัดเจนรวมถึงบทบาทของกระทรวงต่างประเทศที่จะต้องเป็นหลักในการแก้ไขปัญหาระหว่างประเทศโดยมีกองทัพเป็นกลไกเสริมในส่วนที่มีความสัมพันธ์ทางการทหารเพราะการสู้โดยฝ่ายทหารนั้นจะต้องได้รับไฟเขียวจากกระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาลก่อนรวมทั้งฝ่ายรัฐบาลก็ต้องเห็นคุณค่าบทบาทสำคัญของกองทัพในการแก้ปัญหาระหว่างประเทศด้วยทั้งหมดคือการเกาะติดข่าวดังในประเทศไทยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารทันด่วนครับ